ที่จอ เอ ที ดี นะฮะเขารองรับการเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตผ่านตัว WiFi อยู่แล้วนะฮะ แต่ WiFi เนี่ยบางครั้งก็อาจจะไม่ตอบโจทย์ในการใช้งานในบางสถานที่ เช่นในโรงงานเนี่ยฮะเขาก็จะไม่ให้ใช้ WiFi เนาะ เพราะว่าสัญญาณรบกวนในโรงงานเนี่ยมีค่อนข้างเยอะ เขาก็เลยจะบังคับให้เราใช้สายแลนในโรงงาน หรือว่าถ้าเกิดว่าในสถานที่ที่อาจจะยากต่อการที่จะมี WiFi เช่นกลางทุ่งนาอะไรแบบนี้นะฮะ เราก็จำเป็นจะต้องใช้อินเทอร์เน็ตจากซิม อินเทอร์เน็ตอินเทอร์เน็ตจากซิมเนี่ยมันก็อาจจะปล่อย WiFi ออกมา แล้วก็อาจจะทำให้คนอื่นเนี่ยมาเชื่อมต่อได้ใช่ไหมฮะ ทีนี้เขาก็จะใช้วิธีการรับสัญญาณจากซิมมา แล้วก็แปลงออกมาเป็นเป็นสายแลน แล้วก็สายแลนเนี่ยไปต่อกับหัวแลนอีกทีนะฮะ ในคลิปนี้นะฮะเราเลยจะพูดถึงการเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตผ่านสายแลนโดยใช้จอ ATD สามจุดห้า นะฮะ แล้วก็ใช้อุปกรณ์เสริมที่ชื่อว่า ATD สามจุดห้า เอส สาม Ethernet Shield นะฮะ ก่อนอื่นเลยเรามาเทียบกันก่อนฮะว่าทำไมเราจำเป็นจะต้องใช้สายแลนฮะ เริ่มแรกนะฮะการต่ออินเทอร์เน็ตเนี่ยถ้าเกิดว่าใช้ WiFi เนี่ยก็มีข้อดีตรงที่เราไม่ต้องเดินสายไฟนะฮะ แต่ถ้าเกิดใช้สายแลนเนี่ยก็คือเราจะต้องเดินสายไฟในทุกอุปกรณ์เลย แต่ว่าข้อดีของสายแลนก็คือเสียบแล้วใช้ได้เลย แต่ของ WiFi เนี่ยก็จะต้องมีการตั้งค่าเชื่อมต่อก่อน เช่นสมมุติว่าเราตั้งตัว WiFi ไว้ชื่อว่า Artron แบบนี้ฮะ เราก็ต้องเข้าไปตั้งที่ตัวหน้าจอก่อนว่าให้เชื่อมต่อ WiFi ที่ตัว Artron แต่ถ้าเป็นสายแลนเนี่ยเสียบปุ๊บก็ใช้เน็ตได้เลย ไม่ต้องตั้งอะไรนะฮะ แล้วสายแลนเนี่ยถ้าเกิดว่าเราอยู่ไกลกันมากเนี่ยฮะสายแลนมันจะเดินสายไฟได้ไกลสุด หนึ่งร้อย เมตร แต่ถ้าเกิดว่าเป็น WiFi เนี่ยความไกลสุดเนี่ยมันก็น่าจะอยู่ที่ประมาณ ห้าสิบ เมตรแบบนี้ฮะ ถ้าเกิดว่าเราอยากจะสื่อสารกับอุปกรณ์ที่อยู่ ร้อย เมตรเนี่ยเราก็จะต้องตั้งตัว repeater ซึ่งตัว repeater เนี่ยก็จะมีค่าใช้จ่ายที่สูงกว่าการใช้ระบบแลนนะฮะ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าอุปกรณ์อยู่ไกลกันมากเนี่ยการใช้แลนก็จะทำให้ราคาถูกกว่า ส่วนเรื่องของความปลอดภัยเนี่ยถ้าเป็น WiFi เนี่ยเนื่องจากเขามีการส่งสัญญาณกันผ่านคลื่นอากาศแบบนี้นะฮะ ถ้าเกิดว่ามีผู้ไม่หวังดีเข้ามาเนี่ยเขาก็อาจจะรับสัญญาณ WiFi แล้วก็มีการดักข้อมูลกันได้ แต่ถ้าเป็นสายแลนเนี่ยข้อมูลทุกอย่างมันวิ่งอยู่ในสาย เขาไม่สามารถที่จะดักข้อมูลกันได้นะฮะ ส่วนข้อเสียสุดท้ายของสายแลนก็คือก็จะมีค่าสายไฟนะฮะ ยิ่งอุปกรณ์อยู่ไกลมากเนี่ยค่าสายไฟก็จะยิ่งสูงนะฮะ ส่วน WiFi เนี่ยก็จะไม่มีค่าสายไฟเนาะ อุปกรณ์เสริมที่เราจะใช้ให้รับสัญญาณจากแลนได้นะฮะ ก็คือตัว ATD สามจุดห้า เอส สาม Ethernet Shield นะฮะ โดยตัว ATD สามจุดห้า เอส สาม Ethernet Shield ตัวนี้นะฮะ ก็จะใช้ชิปหลักก็คือตัว ดับเบิลยู ห้าห้าศูนย์ศูนย์ จาก Fitnet นะฮะ ซึ่งตัวชิปตัวนี้จะทำหน้าที่แปลงสัญญาณจากแลนนะฮะเป็น เอส พี ไอ ภายในนะฮะเขาก็จะมีตัว ที ซี พี ไอ พี Protocol Stack มาอยู่แล้วนะฮะในตัว ทำให้เราสามารถที่จะเขียนโปรแกรมได้ง่ายนะฮะ โดยการส่งข้อมูลเข้าไปที่ตัว ที ซี พี ไอ พี ของตัว ดับเบิลยู ห้าศูนย์ศูนย์ แล้วเดี๋ยวเขาก็จะไปจัดการแพ็กเกจแล้วก็ส่งออกผ่านอินเทอร์เน็ตให้นะฮะ ข้อดีของการที่เราใช้ตัว ดับเบิลยู ห้าห้าศูนย์ศูนย์ ก็คือตัว ที ซี พี ไอ พี นะฮะเขาเป็นฮาร์ดแวร์ เพราะฉะนั้นที่ตัว ซี พี ยู ของเราก็คือตัว อี เอส พี สามสอง เอส สาม เนี่ย มันก็ไม่จำเป็นต้องมาจัดการเรื่องของแพ็กเกจของ ที ซี พี เองนะฮะทำให้ตัว ซี พี ยู ของเราเนี่ยมันค่อนข้างที่จะทำให้ตัว ซี พี ยู ของเราเนี่ยมันไม่ทำงานหนักมากนะฮะเราก็มีเวลาที่จะเอาไปใช้ในการคุยกับจอ หรือว่าเอาไปทำอย่างอื่นต่อได้อีกนะฮะ ทีนี้เรามาดูที่บล็อกไดอะแกรมกันบ้างนะฮะบล็อกไดอะแกรมของตัว Ethernet Shield นะฮะข้างในก็จะมีตัว ดับเบิลยู ห้าห้าศูนย์ เป็นชิปนะฮะแล้วก็มีการรับส่งสัญญาณเข้ามานะฮะเป็น เอ็ม ไอ เอส โอ M เอ็ม โอ เอส ไอ เอส ซี เค ซี เอส ก็คือเป็น เอส พี ไอ อะนะฮะแล้วก็มีขา reset แล้วก็มีขา interrupt นะฮะส่วนฝั่งขาออกนะฮะก็จะเป็นตัวพอร์ต อาร์ เจ สี่สิบห้า นะฮะทีนี้ไดอะแกรมวงจรภายในเมื่อเพิ่มตัว Ethernet Shield ไปแล้วเนี่ยก็สังเกตเห็นว่าเดิมเนี่ยเรามีตัวหน้าจอ เอส ที เจ็ดเจ็ดเก้าหก เอส ซึ่งเชื่อมต่อผ่าน เอส พี ไอ อยู่นะฮะแล้วก็มีตัว Micro เอส ดี card เชื่อมต่อผ่าน เอส พี ไอ อยู่ เราก็จะเพิ่มตัว Ethernet Shield เข้าไป ซึ่งจะเชื่อมต่อผ่าน เอส พี ไอ เหมือนกัน แล้วก็ใช้ เอส พี ไอ ช่องเดียวกับตัวหน้าจอ แล้วก็ Micro เอส ดี card นะฮะ ก็คือใช้ เอ็ม โอ เอส ไอ อยู่ที่ขา สิบเอ็ด นะฮะ แล้วก็ เอ็ม ไอ เอส โอ อยู่ที่ขา สิบสาม นะฮะ แล้วก็ เอส ซี เค อยู่ที่ขา สิบสอง นะฮะ ส่วนขาอื่นๆของตัว Ethernet Shield ก็คือขา ซี เอส เนี่ยจะต่ออยู่ที่ขา สามสิบแปด นะฮะ Reset ต่ออยู่ที่ขา สามสิบเก้า แล้วก็ Interrupt ต่ออยู่ที่ขา สี่สิบ นะฮะ แนวทางการพัฒนาโค้ดเนี่ยก็จะแบ่งเป็น สอง รูปแบบก็คือฝั่งของการใช้ Library Ethernet นะฮะ ซึ่งดูแลโดย Arduino นะฮะ กับอีกฝั่งหนึ่งก็คือใช้ Library อี เอส พี underscore อี ที เอช นะฮะ ซึ่งดูแลโดยตัว Xpensive ก็คือตัวผู้ผลิตชิปของ อี เอส พี สามสอง เอส สาม ที่ใช้อยู่บนจอ ATD สามจุดห้า เอส สาม นะฮะ ข้อดีของการใช้ Library Ethernet ก็คือทำงานเร็วนะฮะ แล้วก็แต่ว่าเป็นการทำงานแบบ blocking blocking ก็คือมันจะทำงานเป็นบรรทัดต่อบรรทัดนะฮะ ถ้าเกิดว่าบรรทัดแรกยังทำไม่เสร็จบรรทัดที่ สอง ก็ยังไม่ถูกกระทำแบบนี้นะฮะ เป็นการทำงานแบบ blocking ไปทีละบรรทัด แล้วก็ข้อดีก็คือใช้งานง่ายมีข้อมูลเยอะเพราะว่ามาจากทางฝั่ง Arduino นะฮะ Library ที่เขียนมาสำหรับ Arduino เนี่ยก็จะใช้กับตัว Library Ethernet ได้เลย เช่น Library ที่เกี่ยวกับการรับส่งข้อมูลผ่าน HTTP อะไรแบบนี้ฮะ ที่ทาง Arduino ทำมาหรือว่าทาง Third Party ทำมาแล้วใช้กับ Arduino เนี่ย ก็จะเอามาใช้กับ Library Ethernet ได้เลย แล้วก็ทีนี้ข้อเสียก็คือของ Library Ethernet ก็คือจะไม่มีแผนการดูแลที่แน่ชัดนะฮะ เพราะว่าล่าสุดที่มีการอัปเดตเนี่ยก็หลายปีที่แล้วนะฮะ แต่ว่าถ้าเราไปใช้ Library ของ อี เอส พี underscore อี ที เอช นะฮะ ข้อเสียก็คือยังทำงานได้ช้าอยู่นะฮะ เพื่อเทียบกับเมื่อเทียบกับ Library ของ Ethernet นะฮะ เพราะว่าตัว Library อี เอส พี อี ที เอช เนี่ยเป็นแบบ non blocking นะฮะ แล้วก็ใช้ขา interrupt เป็นตัวตรวจสอบว่าจะไปคุยกับชิปตอนไหนนะฮะ ด้วยความที่เขาเป็นแบบ non blocking เนี่ย ก็เลยจะช้ากว่า Library Ethernet นะฮะ แล้วก็ข้อมูลยังน้อยนะครับ เพราะว่ายังไม่ค่อยมีคนใช้เท่าไหร่ แล้วก็ข้อดีก็คือใช้งานร่วมกับ Library ของ อี เอส พี สามสิบสอง ได้เลย เช่น แต่เดิมเนี่ยมี Library Line Notify ของ อี เอส พี สามสิบสอง อยู่แล้วเนี่ย ก็เอา Library อันนั้นแหละมาใช้ได้เลยนะฮะ ซึ่ง ไลบรารี่ Line Notify ของ อี เอส พี สามสิบสอง เนี่ยก็จะไม่เหมือนกับของ Arduino นะฮะ ก็คือเราไม่สามารถที่จะใช้ ไลบรารี่ของ อี เอส พี สามสิบสอง ร่วมกับของ Arduino ได้นะครับ เพราะว่าวิธีการเขียนโค้ดเนี่ยมันจะต่างกันอยู่เล็กน้อยนะฮะ ส่วนเรื่องแผนการดูแลเนี่ย ถ้าเป็น ไลบรารี่ อี เอส พี underscore th เนี่ย มันมาจากฝั่งผู้ผลิตชิปอยู่แล้วนะฮะ เพราะฉะนั้นก็จะมีการดูแลอย่างต่อเนื่องนะฮะ ซึ่งในคลิปนี้นะฮะ เราก็จะใช้ตัว ไลบรารี่ อี เอส พี underscore th นะฮะ ถึงแม้ว่า ไลบรารี่ตัวนี้จะทำงานได้ช้ากว่านะฮะ แต่ว่ามันเป็นแบบ non blocking หมายความว่าถ้าเราใช้จอด้วยเนี่ย จอของเราก็จะไม่หยุดทำงานนะฮะ ต่อให้มันสื่อสารผ่านตัว Ethernet อยู่นะฮะ แต่ถ้าเกิดว่าเราไปใช้ ไลบรารี่ Ethernet เนี่ย มันเป็นแบบ blocking ถ้าเกิดว่าเรายังสื่อสารผ่านอินเทอร์เน็ตไม่จบเนี่ย จอเราของเราเนี่ยมันก็จะยังค้างไปนะฮะ เพราะฉะนั้นเราก็เลยจะมาใช้ตัว ไลบรารี่ อี เอส พี underscore eth นะฮะ เพื่อให้จอของเราไม่ค้างนะฮะ ทีนี้ข้อที่ควรระวังเกี่ยวกับการเขียนโค้ดนะฮะ สังเกตว่าเราจะใช้ช่อง เอส พี ไอ ช่องเดียวกันหมดนะฮะ ถ้าเกิดว่าเราจะคุยกับจอเนี่ย เราก็จำเป็นที่จะต้องใช้ขา ซี เอส เนี่ยไปบอกจอว่าเราจะคุยกับจอนะ แล้วก็เราจะคุยกับ micro เอส ดี card เราก็จะใช้ขา ซี เอส เนี่ยไปบอก เอส ดี card ว่าเราจะคุยกับ เอส ดี card ถ้าเกิดว่าเราจะคุยกับ Ethernet Shield เนี่ย เราก็จะต้องใช้ขา ซี เอส เนี่ยบอกว่าเราจะไปคุยกับ Ethernet Shield ทีนี้มันจะมีปัญหาว่าถ้าเกิดว่ามีการเขียนโค้ดโปรแกรมที่ผิดพลาดเนี่ย สั่งให้ใช้ขา ซี เอส พร้อมกันหมดทั้ง สาม ตัวเนี่ย มันก็จะกลายเป็นว่ามันก็จะไม่รู้ว่าเราจะคุยกับตัวไหนนะฮะ แล้วก็อาจจะเกิดความผิดพลาดในการสื่อสารข้อมูลกันได้ เพราะฉะนั้นในการเขียนโปรแกรมเนี่ย ถ้าทำแบบ multitask เนี่ย ก็จะต้องมีการทำตัวเรื่องของ Mutex นะฮะ หรือไม่ก็ทำตัว Singleton หรือไม่ก็ใช้ตัวระบบ คิว นะฮะ เข้ามาจัดการในการรับส่งข้อมูลแต่ละอันไม่ให้มันคุยกับตัวอินเทอร์เน็ต micro เอส ดี card หรือหน้าจอพร้อมกันได้นะฮะ ก็ต้องแยกกันทำ หรือว่าอีกวิธีหนึ่งที่เราจะใช้ในคลิปนี้ก็คือรวมทุกอย่างเข้ามาอยู่ใน void loop ให้หมดเลยนะฮะ ก็จะไม่มีปัญหาเรื่องของการ ก็จะไม่มีปัญหาเรื่องข้อมูลชนกันบนช่อง เอส พี ไอ นะฮะ ที่จอ ATD สามจุดห้า สาม นะฮะ เราก็จะใช้อุปกรณ์เสริมที่ชื่อว่าตัว Ethernet Shield นะฮะ ในการเสียบเข้าไปที่ด้านหลังของตัวจอ ATD สามจุดห้า สาม นะฮะ ให้สามารถที่จะเสียบสายแลนได้นะฮะ โดยการเสียบนะฮะ ก็สังเกตว่าเราจะต้องเสียบตรงช่อง สาม โวลต์นะฮะ ให้ตรงกับช่อง สาม โวลต์นะฮะ แล้วก็สังเกตว่าหัวแลนเนี่ยจะอยู่หันไปทางทิศเดียวกับตัวหัว power นะฮะ ช่องเสียบ power ตัวนี้นะฮะ แล้วก็การยึดน็อตนะฮะ ก็จะมีตัวชุดน็อตแถมมาให้ตอนซื้อตัว Ethernet Shield นะฮะ แล้วก็ยึดตามที่เห็นนี่เลยนะฮะ ก็คือมีแหวนรองน็อตสองอันนะฮะ แล้วก็ใส่เสาเข้าไปนะฮะ แล้วก็ใช้น็อตตัวสุดท้ายนะฮะในการยึดให้ตัวโมดูลเสริมตัวนี้ติดกับตัวจอนะฮะ หลังจากที่เราเอาโค้ดโปรแกรมไปแล้วเนี่ย ก็จะเห็นว่าตัวไฟที่ตรงช่องแลนเนี่ยก็จะติดขึ้นมานะฮะ ถ้ามีการรับส่งข้อมูลเนี่ย ก็จะมีไฟสีส้มติดขึ้นมาด้วยนะฮะ การเขียนโปรแกรมเริ่มต้นเราก็เปิดตัว วี เอส Code ขึ้นมานะฮะ เราก็เปิดตัว Project Template ขึ้นมานะฮะ จากนั้นฮะเราก็จะต้องไปแก้เวอร์ชันของ Arduino Core ที่ใช้ก่อนนะฮะ เพราะว่าตัว platformio นะฮะ Default Arduino Core เขาจะใช้ Arduino Core for อี เอส พี สามสิบสอง เวอร์ชันสองกว่าๆนะฮะ ทีนี้ถ้าเราจะใช้ตัว Ethernet Shield อะฮะ แล้วก็ใช้ library อี เอส พี อี ที เอช เนี่ยฮะ เราจะต้องใช้ core ของ Arduino เวอร์ชันสาม ขึ้นไปนะฮะ วิธีการแก้ไขก็คือให้เรากดเปิดตัวไฟล์ platformio.ini ขึ้นมานะฮะ จากนั้นนะฮะตรงเท่ากับเนี่ยฮะ เปลี่ยนจาก expensive สามสิบสองนะฮะ ให้กลายเป็นลิงก์นี้นะฮะ เดี๋ยวลิงก์เดี๋ยวไฟล์เต็มๆของตัว platformio เนี่ยเดี๋ยวผมจะลงไว้ในใต้คลิปอีกทีนะฮะ เสร็จแล้วเราก็กด save ฮะ พอกด save แล้วเนี่ยสังเกตว่าตรงข้างล่างเนี่ยมันจะขึ้น loading นะฮะ แล้วมันก็จะมีหน้าต่าง platformio ขึ้น loading นะฮะ เพราะว่าเขาจะทำการอัปเดตการตั้งค่าของตัวโปรเจกต์นะฮะ ถ้าเกิดว่าเราเพิ่งเคยใส่ลิงก์นี้ครั้งแรกยังไม่เคยใส่ในโปรเจกต์ไหนมาก่อนเนี่ย มันก็จะรอดาวน์โหลดสักแป๊บหนึ่งนะฮะ ประมาณ สิบ นาทีถึงครึ่งชั่วโมงนะฮะ แต่อันนี้เนี่ยผมเคยใส่ไว้แล้วนะฮะ มันก็เลยไม่ไม่ต้องรอดาวน์โหลดอีกนะฮะ พอแก้เสร็จแล้วนะฮะ เราก็ไปตรงที่โฟลเดอร์ src นะฮะ แล้วก็มันจะมีไฟล์ main dot cpp อยู่นะฮะ ตรงไฟล์ main อันเนี้ยเราจะไม่ได้ใช้นะฮะ แต่ว่าเราก็จะไม่ได้ลบทิ้งนะ เราจะคลิกขวาแล้วก็ rename นะฮะ จากนั้นนะฮะก็เติมข้างหลังนะฮะที่เป็น .cpp เนี่ย ผมก็จะเติม underscore เข้าไปทำให้ไฟล์ main dot cpp เนี่ยมันไม่ถูก compile นะฮะ จากนั้นเราก็จะใช้โค้ดตัวอย่างที่มีในหน้าสินค้าของตัว ATD สามจุดห้า S สาม Ethernet Shield นะฮะ เราก็เลื่อนลงมาด้านล่างนะฮะ เราก็จะดาวน์โหลดตัวอย่างโค้ดเชื่อมต่อ google.com มานะฮะ คลิกที่รูปนะฮะ มันก็จะมีโค้ดมาให้นะฮะ เราก็ก๊อปโค้ดมานะฮะ จากนั้นนะฮะที่โปรแกรม วี เอส Code ฮะก็คลิกขวานะฮะ แล้วก็ที่โฟลเดอร์ src นะฮะ แล้วก็ new file นะฮะ แล้วก็ตั้งชื่อไฟล์นะฮะ อย่างอันนี้ผมตั้งเป็น ethernet นะฮะ อ่า ethernet test นะฮะ แล้วก็เป็นสกุลไฟล์เป็น .cpp นะฮะ แล้วก็เอาไฟล์มาวางแบบนี้นะฮะ และการทำงานของตัวโปรแกรมอันนี้ก็คือจะเริ่มต้นที่ include ตัว arduino.h เข้ามานะฮะเพื่อใช้ฟังก์ชันต่างๆของ Arduino ได้ แล้วก็ include ตัว เอ ที ดี สามจุดห้า เอส สาม ดอท เอช เข้ามานะฮะเพื่อเรียกใช้ library ของตัวจอ ATD สามจุดห้า เอส สาม นะฮะ แล้วก็มี include eth dot h นะฮะ ซึ่งอันนี้เนี่ยจะอยู่ใน core ของ Arduino เวอร์ชันสาม ขึ้นไปนะฮะ แล้วก็ include ตัว spi dot h นะฮะ แล้วก็โค้ดส่วนที่เหลือเนี่ยผมก๊อปมานะฮะจากโค้ดตัวอย่างของใน core ของ Arduino นะฮะ ก็มีโค้ดประมาณนี้นะฮะที่แก้ไขก็คือมีแก้ไขขา ซี เอส นะฮะ แล้วก็ขา ไอ อาร์ คิว นะฮะ แล้วก็ขา อาร์ เอส ที นะฮะ ซึ่งจะเป็นขาที่ตรงกับในสไลด์นะฮะ ที่บอกว่าขา ซี เอส จะอยู่ที่ สามสิบแปด นะฮะ แล้วก็ขา ไอ อาร์ คิว กับขา ไอ เอ็น ที คือขาเดียวกันฮะ อยู่ที่ขา อยู่ที่ขา สี่สิบ แล้วก็ Reset อยู่ที่ขา สามสิบเก้า นะฮะ แล้วก็ขา เอส พี ไอ ก็อย่างที่บอกว่าจะอยู่ที่ สิบสอง สิบสาม แล้วก็ สิบเอ็ด ตามลำดับนะฮะ แต่ว่าถ้าก๊อปโค้ดมาเนี่ย ขาพวกนี้มันก็จะใส่มาให้แล้วนะฮะ แล้วก็มาดูที่ทางใน void setup นะฮะ ก็จะเห็นว่าก็จะมีการเรียกใช้ network dot event นะฮะ ถ้าเกิดว่ามีการเกิดเหตุการณ์อะไรสักอย่าง เช่น เชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตได้แล้ว หรือว่าอินเทอร์เน็ตหลุดอะไรเงี้ยฮะ มันก็จะไปเรียกฟังก์ชันที่ชื่อว่า on event นะฮะ ซึ่งในฟังก์ชัน on event นะฮะ ก็จะมีการใช้ switch แล้วก็ดูตัว event นะฮะ ถ้าเกิดว่าตัว Ethernet เนี่ยเริ่มทำงานแล้วนะฮะ ก็จะมี print ออกมาว่า eth start นะฮะ แล้วก็มีเซตตัว hostname อันนี้นะฮะ ถ้าเกิด hostname มันก็เหมือนชื่อคอมพิวเตอร์ของเราที่เราเซตตอนเราลง Windows อะฮะ เช่นผมตั้งเครื่องนี้ไว้ว่าชื่อ Mac พี ซี อะไรอย่างเงี้ยฮะ เวลาที่คอมพิวเตอร์เครื่องอื่นมาสแกนหาเครื่องเราเนี่ย มันก็จะขึ้นว่า Mac พี ซี เหมือนกัน อันนี้ก็เหมือนกันนะฮะ ถ้าเราตั้ง อี เอส พี สามสองขีด อี ที เอช ศูนย์ เนี่ยฮะ เวลาที่เอาคอมพิวเตอร์สแกนหาอุปกรณ์ใน network เนี่ยฮะ มันก็จะขึ้นชื่อ อี เอส พี สามสองขีด อี ที เอช ฮะ ตรงนี้เราสามารถเปลี่ยนได้อิสระนะฮะ แล้วก็ถ้าเกิดว่าเชื่อมต่อแล้วเนี่ยเขาพิมพ์คำว่า eth connect นะฮะ แล้วก็รายละเอียดอื่นๆเนี่ยก็จะเป็นตามในโค้ดนี้นะฮะ ทีนี้ก็มาดูส่วนของ void setup ต่อนะฮะ ต่อจาก on event ก็จะมี display dot begin นะฮะ อันนี้ก็เป็นคำสั่งเริ่มใช้จอนะฮะ แล้วก็มีใช้ เอส พี ไอ dot begin นะฮะ แล้วก็มี eth dot begin นะฮะ ซึ่งสองบรรทัดเนี่ยฮะ เป็นบรรทัดที่ก๊อปมาจากในโค้ดตัวอย่างนะฮะ อันนี้มันใช้ได้เราก็ไม่ได้เปลี่ยนแปลงอะไรนะฮะ จากนั้นใน void loop เนี่ยเราก็จะดูฟังก์ชันที่ชื่อว่า eth connected นะฮะ ถ้าเกิดว่ามีการเชื่อมต่อ ถ้าเกิดว่ามีการเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตได้แล้วเนี่ย ตัวแปร eth underscore connected เนี่ยมันก็จะเป็น true นะฮะ แต่ถ้าเกิดว่ายังเชื่อมไม่ได้เนี่ยมันก็จะเป็น false อยู่ ถ้าเกิดว่าเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตได้แล้วก็ให้ไปเรียกฟังก์ชัน test client นะฮะ แล้วก็เชื่อมต่อที่ google.com นะฮะ แล้วก็ port ที่ แปดสิบ นะฮะ ในคำสั่ง test เอ่อในฟังก์ชัน test client นะฮะ ก็จะมีรับพารามิเตอร์ตัว host กับ port เข้ามานะฮะ แล้วก็มี print connected แล้วก็มี print host ที่รับเข้ามานะฮะว่ารับ host อะไรเข้ามานะฮะ แล้วก็จะมีการสร้าง object ที่ชื่อว่า network client นะฮะ แล้วก็ใช้ client dot connect นะฮะ ซึ่งโค้ดส่วนนี้ฮะ มันจะเป็นโค้ดส่วนของการเชื่อมต่อไปที่เซิร์ฟเวอร์ปลายทาง แล้วก็สื่อสารผ่าน ที ซี พี นะฮะ อันนี้เราอาจจะจำเป็นจะต้องมีความรู้เรื่อง ที ซี พี แล้วก็ HTTP นะฮะถึงจะใช้ได้ แต่ถ้าเกิดว่าเป็นผู้ใช้ธรรมดาเนี่ย ใช้พวก Line Notify หรือว่าใช้พวก เอ็ม คิว ที ที อะไรเงี้ยฮะ ส่วนนี้เราก็อาจจะไม่จำเป็นต้องรู้ก็ได้นะครับ เพราะว่าเราก็ต้องไปติดตั้งไลบรารีที่จะใช้โปรโตคอลแยกอยู่แล้วนะฮะ แต่เบื้องต้นเนี่ยโค้ด test ก็มีประมาณนี้นะฮะหลักการ เราก็ลองอัปโหลดโค้ดลงไปเลยนะฮะ อันนี้ผมเสียบบอร์ดเข้าไปแล้วนะฮะ แล้วก็เสียบสายแลนเรียบร้อยแล้วนะฮะ หลังจากที่เราอัปโค้ดโปรแกรมเข้าไปแล้วนะฮะ ผมก็เปิดตัว Serial Monitor ขึ้นมานะฮะ แล้วเขาก็จะมีข้อความต่างๆขึ้นมาเยอะเลยนะฮะ เราก็ดูเฉพาะส่วนของสถานะนะฮะว่ามันสามารถเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตได้หรือเปล่านะฮะ สังเกตนะฮะว่ามันจะมีข้อความว่า อี ที เอช ศูนย์ นะฮะ แล้วก็ขึ้นมาบอกว่า แมค address คืออะไรนะฮะ แล้วก็หมายเลข ไอ พี ที่เราได้เนี่ยคืออะไรนะฮะ อย่างอันนี้เนี่ยผมได้หมายเลข ไอ พี เป็น หนึ่งเก้าสองจุดหนึ่งหกแปดจุดหนึ่งแปดสี่จุดสองร้อย นะฮะ แล้วก็ subnet mask ตามนี้นะฮะ แล้วก็มีตัว ดี เอ็น เอส อะไรตามนี้นะฮะ แล้วก็จะเริ่มเข้าส่วนของการเชื่อมต่อไปที่ Google นะฮะ ตามคำสั่ง test client นะฮะ ก็จะเห็นว่าสามารถเชื่อมต่อไปที่ Google ได้นะฮะ โดยเจอ ไอ พี ที่ หนึ่งเจ็ดสองจุดสองหนึ่งเจ็ด นะฮะ ดอท หนึ่งหกหก แล้วก็จุดหนึ่งสี่สองนะฮะ เราก็พอเชื่อมต่อไปแล้วเนี่ย ก็ขึ้นสถานะของ HTTP เป็น สามศูนย์หนึ่ง นะฮะ แล้วก็จะมีข้อมูลสื่อสารผ่าน ที ซี พี มานะฮะ ก็จะเห็นว่าเราสามารถที่จะเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตผ่านสายแลนได้แล้วนะฮะ โดยดึงข้อมูลจาก Google มาโชว์นะฮะ ทีนี้เดี๋ยวเราจะมาลองเขียนโค้ดอ่านค่าเวลาจากอินเทอร์เน็ตกันบ้างนะฮะ โดยใช้อินเทอร์เน็ตผ่านสายแลนนะฮะ ทีนี้ผมก็ไป search ตัวบทความมานะฮะ ว่าถ้าจะใช้ NTP ก็คือโปรโตคอลที่ใช้ดึงค่าเวลาจากอินเทอร์เน็ตมานะฮะ โดยใช้ อี เอส พี สามสิบสอง เนี่ยจะต้องทำยังไงนะฮะ ผมก็เลื่อนลงมาด้านล่างนะฮะ ก็จะเห็นว่าเขาจะมีโค้ดอยู่นะฮะ แต่ว่าโค้ดของเขาสังเกตนะฮะ เขาจะ include ตัว Wi-Fi.h เข้ามา แล้วก็มีการใช้คำสั่งเกี่ยวกับการเชื่อมต่อ Wi-Fi นะฮะ แต่ในคลิปนี้เนี่ยฮะ เราก็จะใช้การเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตผ่านสายแลนแทนฮะ เพราะฉะนั้นเราก็จะมาแก้ไขโค้ดนี้ให้เป็นของสายแลนนะฮะ เริ่มต้นนะครับผมก็จะก๊อปโค้ดเข้ามาให้หมดเลยนะฮะ แล้วเดี๋ยวเราก็จะมาแก้ไขให้เป็นของสายแลนอีกทีนะฮะ ก๊อปมานะฮะ เสร็จแล้วนะฮะ ที่ platformio เนี่ยก็จะมีตัวไฟล์เก่าอยู่นะฮะ เราก็สร้างไฟล์ใหม่ขึ้นมา คลิกขวาที่โฟลเดอร์ src นะฮะ แล้วก็ new file นะฮะ แล้วตัวอย่างอันนี้ผมก็จะใช้เป็น ntp test นะฮะ นามสกุลเดิมนะฮะ ก็คือ .cpp นะฮะ แล้วก็วางเลยฮะ จากนั้นนะฮะผมก็จะตัดโค้ดส่วนเกี่ยวกับการเชื่อมต่อ Wi-Fi ออกนะฮะ ก็คือพวก Wi-Fi dot อะไรต่างๆเนี่ยฮะ ตัดออกนะฮะ ผมก็จะลบอันนี้ทิ้งนะฮะ แล้วก็ connect Wi-Fi นะฮะ เราไม่ได้ใช้ Wi-Fi เราก็ลบ connect Wi-Fi ออกนะฮะ แล้วก็มีส่วนของ เอส เอส ไอ ดี กับ password นะฮะ อันนี้ไม่ได้ใช้เนาะ เพราะมันเป็นของ Wi-Fi ผมก็ลบออกนะฮะ ทีนี้เราก็จะมาเพิ่มโค้ดส่วนของการเชื่อมต่อผ่านตัว Ethernet กันนะฮะ เราก็เปิดไฟล์ Ethernet Test ที่เราได้ทดสอบไว้เมื่อกี้นี้ออกมานะฮะ แล้วเราก็ไปก๊อปโค้ดส่วนนี้มานะฮะ เริ่มต้นนะฮะ เราก็ก๊อปตัว include ตัว library ATD สามจุดห้า เอส สาม มานะฮะ แล้วก็ eth dot h นะฮะ แล้วก็ spi dot h นะฮะ เพื่อว่าเราจะได้ใช้คำสั่งเกี่ยวกับตัวหน้าจอแล้วก็ตัว Ethernet ได้นะฮะ ก็วางลำดับแบบนี้นะฮะ แล้วก็ include wifi dot h เนี่ยไม่ได้ใช้นะฮะ ที่เพิ่มอีกอันหนึ่งก็คือ include ตัว arduino dot h เข้ามานะฮะ รวมก็จะเป็นมี include อยู่ทั้งหมด ห้า อันนะฮะ ก็คือมี arduino.h แล้วก็มีตัวของจอ ATD สามจุดห้า สาม นะฮะ แล้วก็มี eth นะฮะ แล้วก็ S P I แล้วก็ time นะฮะ จากนั้นเราก็ไปก๊อปโค้ดส่วนของการประกาศขาต่างๆมานะฮะ อันนี้เราก็จะก๊อปส่วนนี้มานะฮะ ก็คือมีตัวเอ่อ eth poly type นะฮะ ก็จะเป็น ดับเบิลยู ห้าห้าศูนย์ศูนย์นะฮะ แล้วก็ address cs irq แล้วก็ reset นี่ก๊อปมานะฮะ แล้วก็มาวางนะฮะ แล้วก็มีแก้ไขนิดนึงก็คือลบส่วนของ end if ออกนะฮะ ก็จะได้เมนก็จะได้โค้ดเป็นตามนี้นะฮะ เสร็จแล้วเราก็ไปก๊อปโค้ดส่วนของ eth connected เท่ากับ false ตัวนี้มานะฮะ เราก็ก๊อปฟังก์ชัน on event มาทั้งฟังก์ชันเลยนะฮะ ก๊อปมาตามนี้นะฮะ แล้วเราก็เอามาวางนะฮะ เสร็จแล้วเราก็ไปก๊อปใน void loop นะฮะ ใน void loop เนี่ยก็จะมีคำสั่ง network event อยู่นะฮะ แล้วก็มี display begin S P I begin แล้วก็ eth begin นะฮะ เราก็ก๊อปมานะฮะสี่บรรทัดนี้ แล้วก็มาวางใน void loop นะฮะ ใน void loop เนี่ยก็วางหลังจากตัว serial begin นะฮะ ทีนี้สังเกตเห็นว่า ถ้าเป็นโค้ดส่วน Wi-Fi นะฮะ เราย้อนกลับไปดูนะฮะ ถ้าเป็นโค้ดส่วน Wi-Fi เนี่ยเขาจะมีคำสั่งใช้ while loop เพื่อรอให้เชื่อมต่อ Wi-Fi ก่อนนะฮะ แต่อันนี้เนี่ยเรายังไม่มี เพราะฉะนั้นเราก็จะต้องใช้ while loop ขึ้นมานะฮะ เราก็รอเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตผ่านสายแลนให้ได้ก่อนนะฮะ เราก็ใช้ while loop นะฮะ แล้วก็ใช้ eth connected นะฮะ อ่าแบบนี้นะฮะ แล้วก็จะโค้ดจะเหมือน Wi-Fi เลยฮะ ก็คือเอ่อถ้ายังเชื่อมต่อไม่ได้นะฮะ ถ้าเกิดว่า Wi-Fi สถานะยังไม่ใช่ W underscore connected ก็คือ Wi-Fi เชื่อมต่อไม่ได้เนี่ย ก็ให้ทำ delay แล้วก็มี serial print ออกมานะฮะ แต่อันนี้เนี่ยผมก็จะก๊อปมาแค่ delay แล้วก็ serial print นะฮะ แล้วก็ใน while loop เนี่ยก็จะใช้เงื่อนไขเป็น eth underscore connected แล้วก็ใส่เครื่องหมายอัศเจรีย์เข้าไปก็คือถ้ายังไม่เชื่อมต่อเนี่ย ก็ให้วน loop อยู่ใน loop นี้นะฮะ แต่ถ้าเชื่อมต่อแล้วเนี่ยก็จะไปทำบรรทัดต่อไปนะฮะ ก็คือมี config time ก็คือเริ่มไปเชื่อมต่อกับเซิร์ฟเวอร์ N T P นะฮะ แล้วก็มีเริ่มปริ้นค่าเวลาออกมาแบบนี้นะฮะ โค้ดทั้งหมดก็มีประมาณนี้นะฮะ ที่ใช้ในการเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตผ่านสายแลนแล้วก็ดึงค่าเวลามานะฮะ เขียนโค้ดเสร็จแล้วเราก็ไปแก้ชื่อไฟล์ที่เราไม่ได้ใช้นะฮะ อย่างอันนี้เนี่ยเราเปิดไฟล์ ethernet test dot cpp มา ซึ่งมันเป็นไฟล์เก่านะฮะ เราไม่ได้ต้องการให้ตัว platformio เขา compile ไฟล์นี้นะฮะ เพราะไม่งั้นเนี่ยมันจะ error มาว่า void loop กับ void setup มันซ้ำกันฮะ เราก็ไปแก้ชื่อไฟล์นะฮะ โดยใส่ underscore ตามหลังไปนะฮะ เหมือนตัวไฟล์ main เลยนะฮะ เสร็จแล้วเราก็ลอง build code ดูนะฮะ อ่ะ ทีนี้พอเรา build เสร็จแล้วก็จะเห็นว่ามันจะมี error ตัว print local time นะฮะ ที่มัน error เพราะว่ามันหาฟังก์ชันนี้ไม่เจอนะฮะ ที่หาฟังก์ชันนี้ไม่เจอเพราะว่า มันมีการเรียกใช้ก่อนที่จะประกาศนะฮะ สังเกตนะฮะว่าเราเรียกใช้ใน void setup แล้วก็ใน void loop แต่ว่าเราประกาศสร้างฟังก์ชันนี้เนี่ยด้านล่างของ void setup กับ void loop ลงไปอีกนะฮะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็จะต้องย้ายโค้ดส่วนนี้มานะฮะ มาเหนือ void setup กับ void loop เพื่อให้ประกาศก่อนใช้นะฮะ แล้วทีนี้เราก็ลอง build ดูอีกทีนะฮะ เมื่อกี้นี้ก็ build ผ่านแล้วนะฮะ แล้วผมก็อัพโค้ดเข้าไปเรียบร้อยแล้วนะฮะ เปิด Serial Monitor ขึ้นมาเนี่ยก็จะเห็นว่าสามารถที่จะเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตผ่านสายแลนได้แล้วนะฮะ ได้หมายเลข ไอ พี มาแล้วนะฮะ แล้วก็จะเห็นว่าสามารถที่จะอ่านค่าเวลาจากอินเทอร์เน็ตได้แล้วนะฮะ โดยค่าเวลาปัจจุบันตอนนี้นะฮะ ก็คือจะเป็นวันที่ สามสิบเอ็ด นะฮะ แล้วก็ปี สองพันยี่สิบสี่ นะฮะ เวลาประมาณ สิบเจ็ด สามสิบห้า ซึ่งอันนี้เป็นเวลา จี เอ็ม ที นะฮะ ก็คือเป็นเวลา time zone บวกศูนย์นะฮะ ถ้าเกิดว่าอยากให้เป็นเวลาประเทศไทยเนี่ยก็ต้องบวกเจ็ดนะฮะ ก็ไปแก้ส่วนของ จี เอ็ม ที offset sec ตัวนี้นะฮะ ให้เป็น เจ็ด นะฮะ คูณ หกสิบ คูณ หกสิบ นะฮะ เจ็ด ชั่วโมงคูณ หกสิบ นาที คูณ หกสิบ วินาทีนะฮะ ก็จะได้ออกมาเป็นเวลาประเทศไทยนะฮะ ก็อาจจะลองทดสอบดูนะฮะ แต่เบื้องต้นก็จะเห็นว่าเราสามารถที่จะดึงค่าเวลาผ่านอินเทอร์เน็ตโดยใช้ตัวโมดูลอินเทอร์เน็ตได้แล้วนะฮะ หลังจากนี้นะฮะ ถ้าเกิดว่าเราจะไปใช้ตัวไลบรารีแจ้งเตือนผ่าน ไลน์ หรือว่าจะไปใช้ เอ็ม คิว ที ที เนี่ย ก็แก้ไขเหมือนเหมือนกันเลยนะฮะ ก็คือลบโค้ดส่วนของ WiFi ทิ้งนะฮะ แล้วก็เอาโค้ดของการเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตเนี่ยเข้ามาใส่แทนนะฮะ แล้วก็จะใช้โค้ดส่วนใหญ่ทั้งหมดเนี่ยเหมือนเดิมเลย แค่แก้โค้ดส่วนของการเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตอย่างเดียวนะฮะ ก็จะเห็นว่าเราสามารถที่จะติดต่อสื่อสารกับอินเทอร์เน็ตผ่านตัว Ethernet Shield ได้แล้วนะฮะ ถ้าเกิดว่าดูคลิปนี้แล้วมีคำถามเนี่ยก็สามารถที่จะสอบถามเข้ามาเพิ่มเติมได้ที่ตัว ดับเบิลยู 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 ดอท ArtronShop ดอท ซี โอ ดอท ที เอช นะฮะ หรือว่าทางอีเมลนะฮะ contact at artronshop dot co dot th นะฮะ แล้วก็ทาง ไลน์ นะฮะ แนะนำที่สุดนะฮะ ก็จะเป็น at artronshop นะฮะ หรือว่าทาง Facebook ทาง YouTube แล้วก็ทาง Instagram นะฮะ ก็จะใช้ชื่อเดียวกันหมดก็ ArtronShop นะฮะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเท่านี้ก่อนนะฮะ แล้วเจอกันในคลิปถัดไปนะฮะ สวัสดีครับ